สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมหัดเป็นไก่นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย trait แล้วก็ skill ของแฟรงกี้แล้วก็จินเบย์นะครับ คือตอนเที่ยงมันมีอัปเดตนะครับ ไม่ใช่ตอนเที่ยงนี่ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ9โมงนะครับมาจนถึง4โมงนะครับก็ได้มีอัปเดตเกี่ยวกับ patch ของเกมนะครับ ก็ได้มีการแก้ bug บ้างแล้วก็เพิ่มด่านโซโล่นะครับอ่ะเราจะไปดูกันว่าเพิ่มมากี่ด่านนะครับ พูดถึงด่านโซโล่นะครับ ด่านโซโล่ก็คือด่านที่สามารถฟาร์มเพชรได้เอ้ายังไม่เพิ่มนะครับ อ๋อ นี่เพิ่มมา 2 ด่านนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ได้ไป 4 เพชรนะครับ ด่านละ 1 เพชรนะ แล้วก็มีตัวละครตัวใหม่ประจำเดือนนะครับ ก็เป็นบัตรดำเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตู้ของชอปเปอร์ เอาโอ้ เปลี่ยนหน้าสุ่มนะครับ อ๋อ เฮ้ย ไม่ชินนะครับ แต่สวยนะ สวยนะ ไม่ชินแต่สวยมาก คือเปลี่ยนหน้าสุ่มแล้วก็บัตรดำไปไหนแล้วอ๋อ นี่บัตรดำเหลือ 19 ชั่วโมงนะครับ ก็มีตัวละครอัปเดตมานะครับ ก็ตอนนี้สามารถเข้าไปดู trait แล้วก็ skill ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนของแฟรงกี้แล้วก็จินเบย์นะครับ เป็นสีดำทั้งคู่นั่นเองนะครับผม ในส่วนของแฟรงกี้เนี่ยก็จะเป็นหมัดดำนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าตัวหมัดดำไม่มีตัวหมัดดำนานแล้วนะครับ ที่เป็นตัว legend นะครับเพราะปีที่แล้วก็ล่าสุดก็คือคนยักษ์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็แฟรงกี้นะครับจะมี2 skill skill แรกนะครับจะเป็นการดึงไปข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ดึงดิเป็นการต่อยนะปล่อยโซ่ไปข้างหน้านะครับ ที่ดูจาก gameplay ในตัวอย่างของตัวมันนะครับ โดย skill นี้เนี่ยจะทำ damage แบบไม่สนใจลดความเสียหายนะครับ แล้วก็ศัตรูที่ไม่กันสถานะเนี่ยจะติดสั่น7วิเลยนะครับ พร้อมกับลดพลังโจมตี 20%แล้วก็ speed อีก 20%เวลา 20 วินะครับ cooldown อยู่ที่ 22 วินาทีนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรากด skill นี้เนี่ย เราจะกันส่วนเซแล้วก็กันไม่เสียการทรงตัวนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็น skill highlight ของแฟรงกี้เลยนะครับ เพราะว่า skill นี้เป็น skill ระยะไกลไม่สนสิ่งกีดขวางนะครับ โดย skill นี้เนี่ยจะเป็น skill กดค้างนะครับ ระหว่างที่เรากดค้างเนี่ยเราก็จะลด damage 70%นะครับ พร้อมกับทำ damage ทั้งหมด 10 ฮิตเลยนะครับ ก็แต่ละฮิตก็จะไม่สนใจลดความเสียหายเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือ skill นี้เป็น skill ไม่สนใจสิ่งกีดขวางนะครับ พร้อมกับสามารถ debuff speed ของศัตรูได้ 10%เวลา 20 วิด้วยนะครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยในส่วนของครั้งสุดท้ายที่ปล่อย beam เนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่ระเบิดนะครับ ก็จะทำการ knockback ศัตรูด้วยแล้วก็ debuff อีก 10%เวลา 20 วินะครับ cooldown อยู่ที่ 27 วินาทีนะครับ โดยกองทัพเรือเนี่ยจะโดนแรงขึ้น 100%นะครับ ส่วน trait ของแฟรงกี้นะครับผมอ่านมาคร่าวๆแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ OP นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่า trait แรกนะครับเมื่อเราสร้างความเสียหาย 10 ครั้งให้ศัตรูในช่วงเวลา 2 วินาทีด้วย skill 2เนี่ยจะย่น cooldown skill 2 100%แล้วก็เด้งเลือด 100%เลยนะครับเอาวะ คือถ้าเราแบบโจมตีด้วย skill 2 โดนเต็มๆอะ skill 2 เราจะรีแล้วก็ใช้ได้ใหม่อีกรอบเลยนะครับแล้วเลือดเราก็จะเด้ง100เลยคือมันแบบ ค่อนข้างที่จะดีนะผมว่าน่าจะเล่นแถว 2 โหดมากนะครับตัวนี้ แล้วก็อันต่อไปนะครับเมื่อโจมตีด้วย skill ที่2นะครับจะเพิ่ม DoT ของศัตรู 20%นะครับแล้วก็ เพิ่ม cooldown การป้องกันของศัตรู 20% cooldown การป้องกันก็คือ perfect guard นะครับก็คือคนยักษ์อ่ะก็คือมันตัดทั้ง DoT แล้วก็ตัดทั้ง perfect guard เลยนะครับแล้วก็จะตัด max HP 50% ของความเสียหายที่สร้างนะครับเอาวะตอนนี้คือทยอยทำตัวตัด Max HP มาเล่นรัวๆเลยนะครับเอามาแก้ทางแซทเทิร์นนะครับแล้วก็ระหว่างที่เรากด skill 2เนี่ยเราจะมีการตายเลือด1นะครับไม่โดนซัดปิ้วแล้วก็ไม่ล้มไม่เสียการทรงตัวนะครับ แล้วก็แฟรงกี้เนี่ยจะสามารถเก็บ stack พลังโจมตีได้ครั้งละ 5%สูงสุดที่ 75%แล้วก็จะ reset เมื่อโดน KO นะครับแล้วก็เมื่อเราโจมตีศัตรู หรือว่า skill ใส่ศัตรูนะครับเราจะรี skill 2ครั้งละ 5%ด้วยนะครับ แล้วก็ แฟรงกี้เนี่ยจะลด damage 30%แล้วก็เด้งพลังป้องกัน 30%เป็นเวลา 20 วิเมื่อถูกโจมตีจากสายหมัดนะครับแล้วก็จะลด damage อีก 30%แล้วก็การสถานะทุกอย่างนะครับเมื่อเลือดมากกว่า 50%ขึ้นไปนะครับก็คือโดยรวมเนี่ยจะมีลด damage ประมาณ 60% เลยนะครับ แล้วก็2 trait สุดท้ายนะครับไม่มึนงงแล้วก็ล้มลงเมื่อมีพลังชีวิต 30%ขึ้นไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเมื่อถูกศัตรูประเภทกองทัพเรือโจมตีเนี่ยจะยกเลิกพารามิเตอร์โจมตีของศัตรูแล้วก็เด้งเลือดครั้งละ 7% นะครับจากที่อ่าน trait คร่าวๆเนี่ยแฟรงกี้น่าจะเป็นตัวละครที่ไม่แพ้ทางคิซารุนะครับแล้วก็ทำมาเพื่อแก้ทางลูฟี่แล้วก็แซทเทิร์นด้วยนะครับต้องรอดูว่า gameplay จะเป็นยังไงนะครับช่องผมรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับ โอเค ในส่วนของจินเบนะครับ จินเบ นี่จินเบนะครับก็เป็นสายวิ่งสีดำนะครับสายวิ่งสีดำตัวล่าสุดก็น่าจะเป็นอุตะนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีจินเบเข้ามานะครับโดย trait ของจินเบคร่าวๆเนี่ยผมไปอ่านมาแล้วมันเป็นตัวละครลูกผสมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพูดในส่วนนั้นละกันเราจะมาดูในส่วนของ skill ก่อนละกันให้ผม skill แรกนะครับท่าสับผ่ากระเบื้อง 5,000 แผ่นนะครับ skill นี้เนี่ยที่ผมดูใน gameplay ของมันเนี่ยมันจะสับไปข้างหน้าเป็นคลื่นดาบคล้ายๆคลื่นดาบนะครับสับไปปุ๊บแล้วก็ จะปล่อยเป็นควันนะครับวงค่อนข้างกว้างเท่าๆกับ ปืนใหญ่ไอของชอปเปอร์ หมัดเขียวร่างนั้นนะครับคล้ายๆกันนะครับโดย skill นี้นะครับจะสร้าง damage อยู่ที่ 426 แล้วก็จะ knockback ศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ skill นี้เนี่ยจะไม่สนใจสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสับสน 100% เวลา 10 วินะครับพร้อมกับศัตรูที่อยู่ในควันเนี่ยก็จะโดนลด พลังไม่ใช่พลังลดความเร็วเคลื่อนที่ไป 20% เวลา 10 วิด้วยนะครับ ก็คือ skill นี้เนี่ยเป็น skill เอาไว้ debuff แล้วก็ สร้างสถานะสับสนนะครับ cooldown อยู่ที่ 29 วินาทีนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับจิตวารีนะครับ skill นี้เป็น skill ลูกผสมนะครับระหว่าง skill 1ของลูฟี่ X Head กับ skill 1ของจินเบ7เทพนะครับก็คือเราจะสามารถ warp ไปธงที่ใกล้ที่สุดนะครับ คือ warp ไปธงใกล้นะครับต้องเลือกดีๆนะครับมันไม่ได้ warp ธงไกลเหมือนพวกบูโน่อะไรอย่างนี้ที่สามารถล็อกธงได้นะครับอันนี้คือ warp ไปธงใกล้นะครับแล้วก็ตอนที่เรา warp ไปถึงเนี่ยเราจะม้วนนะครับ4ครั้งนะครับแต่ละครั้งก็จะสร้าง damage ครั้งละ106นะครับ cooldown ที่34วินาทีแล้วก็ skill นี้เนี่ยตอนเริ่มเกมเนี่ยจะ ยังใช้ไม่ได้นะครับต้องรอ20วิก็คือเป็น skill ปกติของตัว warp นะครับ ส่วน trait ของจินเบนะครับ เมื่อเราเนี่ยถูกตัวละครที่มีผลปีศาจโจมตีเนี่ยเราจะเด้ง def 30% เวลา 10 วินะครับแล้วก็ฟื้นฟู HP 5% นะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็น paragraph นะครับผม <laughs> โอ้โหค่อนข้างยาวนะครับก็คือผมจะอธิบายแบบ สั้นๆแล้วกันก็คือเมื่อตอนที่เราดึงธงนะครับถ้าเรานึกไม่ออกนะปกตินิจิดึงธงเนี่ยมันจะมีสายฟ้าช็อตใช่ไหมครับแต่ว่าจินเบเนี่ยตอนดึงธงเนี่ยมันจะมีคลื่นน้ำทะเลนะครับซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสร้าง damage ครั้งละ50นะครับแล้วก็คลื่นทะเลเนี่ยมันจะพิเศษกว่า ของนิจินิดนึงของนิจิเนี่ยมันจะเป็นสถานะใช่ไหมครับแต่ว่าคลื่นทะเลเนี่ยมันจะดูดศัตรูเข้าตรงกลางนะครับแล้วก็ เมื่อเราดึงธงเสร็จเนี่ยคลื่นทะเลก็จะหายไปนะครับแล้วก็ตัวไหนที่โดนคลื่นทะเลโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่ม cooldown skill ครั้งละ 10% แล้วก็ลดพลังโจมตี 20% เวลา 10 วินะครับก็คือ skill นี้เป็น skill พื้นที่นะครับแบบถ้าเราจับธงก็จะมีขึ้นมาถ้าเรา ดึงธงเสร็จก็จะหายไปนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับผมเราจะลด damage 30% แล้วก็เด้งเลือด50% เมื่อโดน damage แบบเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับอันนี้ก็เอามาแก้ทางพวกคุซัน ไอ โรเจอร์คามูซารินะครับก็จะปาดตัวนี้ไม่ค่อยเข้าแล้วก็คุซันก็จะโดดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะรี skill 2เร็วขึ้น 50% แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น 30% เมื่อเราเกิดใหม่นะครับอันนี้ก็คือ trait ทั่วไปของตัว warp นะครับ แล้วก็เมื่อมีศัตรูอยู่ในเขตสมบัติ เมื่อ โทษทีครับเมื่อศัตรูมี เฮ้ย เมื่อมีศัตรูในเขตสมบัติของทีมศัตรูเราจะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มแล้วก็ไม่โดนสัตว์ปิวนะครับแล้วก็ลด damage 50% ถ้านึกไม่ออกเนี่ยก็คือบูโน่นะครับเมื่อเราไปดึงธงเนี่ยถ้าศัตรูตีเราในธงเนี่ยเราก็จะถึกมากแล้วก็ไม่ล้มแล้วก็จะดื้อนะครับดึงธงหน้าด้านนะครับแต่ถ้าเราตีนอกธงเนี่ยก็จะล้มเหมือนบูโน่เลยนะครับ trait นี้ก็ผมเลยบอกว่ามันเป็นลูกผสมระหว่างนิจิบูโน่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถดึงธงไม่สนศัตรูได้นะครับแล้วก็ดึงธงเร็วขึ้น 50% เมื่อเลื่อนมากกว่า 70% ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราไม่ได้ดึงธงเนี่ยเราก็ยังมีการสถานะแล้วก็ ยกเลิกสถานะนะครับ เมื่อเลือดมากกว่า 50% ขึ้นไปนะ อย่างบูโน่เนี่ยถ้าเราอยู่นอกธงเนี่ยเราก็ไม่การสถานะนะครับ แต่ตัวนี้การหมดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต 5% แล้วก็รี skill 2 ครั้งละ 5%เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในธงสมบัตินะครับ ก็สำหรับจินเบย์แล้วก็แฟรงกี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเนี่ยผมจะพยายามหามารีวิวให้ดูให้ได้นะครับ คือผมอะน่าจะจัดอยู่ละ 2 ตัวนี้เพราะว่าผมทำซับดำอยู่นะครับ และใครที่อยากจัด 2 ตัวนี้แต่ไม่มี ID ดองเพชรนะครับ ก็ต้องนนช็อปเลยนะครับ หากสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่นนช็อปนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกัน คือหลักๆ คือผมจะให้ดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็ trait เบื้องต้นของ 2 ตัวนี้นะครับ คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับ น่าจะเป็นตัวละครที่เล่นได้เรื่อยๆนะ ผมว่าน่าจะดีมากๆอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งก็สามารถแก้ทางได้ทั้งลุงแสงแล้วก็ลูฟี่นะครับ แล้วก็จินเบย์ก็สามารถดึงธงหน้าด้านได้ แล้วก็ trait ผสมบูโน่นิจินะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเพราะว่าเราต้องรอดู gameplay ของมันก่อนว่ามันจะเล่นใน meta ได้หรือเปล่านะครับ บางตัวเนี่ย trait มันดีแต่มันไม่ได้แบบเล่นได้ง่ายนะครับ ก็ไปไม่รอดเหมือนกันก็มีนะครับ เราก็ต้องรอดู gameplay ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ